ันเปิดเทอมวันใหม่ของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดพุธเด็กชายโฟกัสนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้ง้นมานจะเด็นคะั้มจะไม่ครับอเช้าวันแรกของการมาโรงเรียนของเด็กชายโฟกัสเฮ้ยเด็กใหม่มากม่ ในช่วงเวลาพักกลางวันนักเรียนคนอื่นๆก็นั่งเล่นกันที่สนามเด็กเล่นแต่เด็กชายโฟกัสเป็นเด็กที่มีนิสัยชอบอ่านหนังสือชอบอยู่คนเดียวและไม่ชอบสูงสิงกับใครเผื่ออะไรปางตานองเข้าดีไหมดีดอย่าชีา้งแล้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่มีไมมอไดีเลยน้องเอาตั้งมายี่สิบสิ มีม้อาอาางมายิงรไม่มีทําไม่ง่ายิงนะเออเอามาและช่วงเวลาหลังเลิกเรียนทุกคนก็เดินทางกลับบ้านย้ายมาวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกผมไม่ค่อยมีความสุขเลยครับทำไมลูกก็มีเขาเกงผมแล้วก็ใส่ตั้งหมเอยครับงั้นเดีย๋ยวแม่จะแจ้งของโอนให้นะ เราไปหาพอออกันลนกอ้าวพอออกเปราชการไ้วจะติดต่อยังไงละนี่อ่านี่งไงเบอรติดต่อเฮ้ยไม่เห็นจะติดเลย มีอะไรไหมคะคุกบรอมพอดีจะติดต่อพอ,อค่ะแต่ว่าโทก็ไม่ติดอะค่ะอ๋อพอดีพออไปราชการนะคะมีเรื่องที่จะมาแจ้งกับพอเหรอคะใช่คะ่ะอันนี้คะ่ะโรงเรียนของเราะคะ่ะมีคิวอโคตในการ เป็นช่องทางอะค่ะที่ให้ผู้ปกครองอะค่ะได้แจ้งท่านผู้อำนวยการนะคะก็จะสามารถแจ้งผ่าน QR code ดได้นะคะทั้งชุมชนทั้งผู้ปกครองหรือว่าเด็กนักเรียนเองก็แล้วแต่นะคะสามารถสแกน QR code แล้วก็แจ้งไปยังผู้อำนวยการได้เลยนะคะเรื่องก็จะไปที่ท่านผู้อำนวยการแล้วก็จะมีเบอร์โทรให้ติดต่อกับค่ะท่านผู้อำนวยการก็จะประสานติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรงเลยคะ่ะโอเคค่ะงั้นนี้เลยค่ะค่ะ แจ้งเหตุนั้นในออนไลน์แต่ก็ดีเหมือนก <AND> well. ันด้เรามาประชุมเราจะได้รู้เหตุการณ์ในโรงเรียนเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะ